พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะพุทธานะโมพุทธายะพุทธานะโมพุทธายะ
สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับ สวัสดีครับ บรรยากาศในช่วงเย็นๆ แดดร่มลมตก เราก็มา อธิษฐานจิต นะครับ ขอพรบารมีการค้าการขายกับปู่โสมเฝ้าทรัพย์ ที่ขอ ปู่โสมเฝ้าทรัพย์ผู้ที่ดูแลทรัพย์สมบัติ ประทานพรให้กับมนุษย์ทั้งหลาย ที่ได้อัญเชิญมาอาจารย์สนชัยก็ นี่แหละครับมองที่เฮาขอการของาน ขอ คุณงามความดีขอบารมีที่เฮาเฮ็ดมา บุญกุศลที่เฮาเฮ็ดมาเฮาก็ได้มา มาขอ ขอปู่โสมให้ผลักดัน หนุนเอาโชค ลาภวาสนา มาให้ลูกให้หลาน การงานคือกันธุรกิจการงานคือกัน อาจารย์สนชัยต้องขออนุญาตนะครับที่ได้ยืน ยืนเว้า ทักทายกับ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคน นะครับ เมื่อนี้มีโอกาสได้ไป นะครับเพิ่งได้พัก มีโอกาสได้ไปทำบุญสามวัด วัดนี่ก็มีตั้งแต่วัดใหญ่วัดดังๆวัดหลวงพ่อเป็นเกจิอาจารย์ทั้งนั้นเลยที่ได้ไป ไปถวายผ้าไตรถวายอัฐ เขาเรียกว่าสนาติสังฆทาน ถวายผ้าไตร ก็ไป ที่วัดหลวงปู่วรพจน์นะครับหลวงปู่วรพจน์ หลวงปู่วรพจน์นี่ท่านอยู่ที่อำเภอแวงใหญ่ อำเภอแวงเอออำเภอแวงน้อยครับอำเภอแวงน้อยหลวงปู่วรพจน์นี่อยู่อำเภอแวงน้อย ได้ไปถวายกับพระอาจารย์ พระอาจารย์นี่ก็เป็นพระอาจารย์เจ้าอาวาสวัด เพิ่นก็ได้ฝากประชาสัมพันธ์มาว่าโยมสนชัยเอ้ยประชาสัมพันธ์ให้นำในเด้อทางสถานีวิทยุ วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้สิ้นเดือนนี่ล่ะเพิ่นสิจัด จัดทำบุญ บุญคูณล้าน แล้วก็บุญพระเวทโฮมกัน วัดหลวงปู่วรพจน์ <coughs> ได้ไปถ่ายรูปได้ไปลงทางเฟซบุ๊กอยู่คลิปเลี้ยวไปลงคลิปเลี้ยวอยู่สรีระสังขารเพิ่นนี่สิเป็นหินหยกเลย เป็นหินหยกนะครับพี่น้องเขียวมรกตเลยล่ะเป็นหินหยกเขียวมรกตนั่นล่ะหยกแบบใดสรีระสังขารเพิ่นก็คือกันนะครับ วัดที่สองก็มาวัดหลวงปู่อยู่อำเภอแวงใหญ่ วัดหลวงปู่อย่างน้อหลวงปู่อย่างน้ออยู่อำเภอแวงใหญ่นี่เป็นเป็นศิษย์หลวงปู่คูณวัดที่สามก็วัด วัดพระเจ้าใหญ่มงคลอ่าพระเจ้าใหญ่มงคลอยู่บ้านเมืองเพียนะครับวัดศักดิ์สิทธิ์อันนี้ก็เรื่องเล่าของผู้ไปบนไปอย่างกับศักดิ์สิทธิ์นะครับ วัดสุดท้ายก็คือวัดพระเจ้าใหญ่ผือบังนะครับวัดพระเจ้าใหญ่ผือบัง อยู่บ้านหนองรัญญาวัดนี้สิจ้างหมอลำคณะใหญ่ๆยามมื้อเว้นเล่นยามมื้อเว้นฮ้อนยามมื้อคืนนะครับนี่คือการไปเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลมื้อนี้นะครับก็เป็นการสบายใจนะครับเว้าง่ายคือไปเฮ็ดไปทำสบายใจเพราะว่าตัวเองนี่ก็มีปัญหาเรื่องราวของสุขภาพร่างกายเพิ่งหายดีล่ะครับเพิ่งหายดีก็เลยออกธุดงค์บุญนะครับก็เลยได้มีโอกาสไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทานอันนี้ก็คือกิจวัตรประจำวันมื้อนี้แล้วก็มื้อนี้ก็บอสโจเพิ่นได้ส่งคลิปมาให้ฟังเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องคายอ้อเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนี่ก็ให้ให้น้องอ๊อฟเป็นผู้ร้องนะนะครับแล้วก็การถ่ายทำก็ได้ประกอบไปด้วยเพลงประกอบไปด้วยก็สิก็สิคงบ่ดนนะครับเพิ่นก็กำลังลุ้นอยู่บอสโจกำลังลุ้นอยู่ว่าวันที่ยี่สิบแปดนี่ต้องทันเพราะว่ากองถ่ายเพิ่นเพิ่นเคลียร์กับโรงหนังเรียบร้อยแล้ว นะครับบ่แม่นว่า อ่าเฮาสิ ถ่ายเสร็จแล้วบ่แม่นสิมานอนรอท่านั่นทุกสิ่งทุกอย่างต้องเคลียร์กับโรงภาพยนตร์ ให้แล้วเสร็จนะครับเฮาก็รีบเร่งงานให้งานออก ก็คงจะบ่โดนเพิ่นเว้าไว้ว่าก็คือสิต้น ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ว้าวมันโดนเกินไปเนาะ อ๋อพอดี เอฟ ซี เพิ่นก็ อยากเบิ่งนะผู้เหมาลงไว้ก็มีนะผู้จองบัตรไว้นี่ก็มีเหมาบัตรไว้ก็มี ประมาณนี้ล่ะ อันนี้ก็ ดีใจนำที่ย่นเวลามาเดือนสิงหา เอ่อโจเนี่ยก็แล่นงานแล่นการ หลายอย่างหลายแนว แล่นแล่นกับการแล่นงานเนาะเฮาก็เอาเอาใจซอย เอาใจซอยล่ะ นะครับบ่ว่าจะเป็นกลุ่มศิลปินทุกคนก็เอาใจซอยนำกัน แต่ว่าดารานักแสดงเนี่ยบ้ามันคือหลายคักหลายแหน่แท้ให้ว่าคุ้มค่าบัดต่อไป บัตรหนังแต่ละบัตรเนี่ยเขาไปเบิ่งคุ้มค่า ผู้ใดสิเล่นแบบใดผู้ใดสิออกจากฉากมันหลายปานนั้นปานว่าผู้ลางคนก็ได้ เพิ่นก็สิมี มีบทมีตอนมีฉากที่ให้เล่นอยู่นั่นล่ะคำว่าหมอลำหมู่เนาะคายอ้อเนี่ยก็เป็นหมอลำหมู่ หมอลำหมู่หมอลำซิ่ง มันสิเป็นภาพยนตร์ที่ ใช้บุคลากรหลายพอสมควรตัวประกอบ นะนะครับอันนี้ก็จั่งค่อยถ้าเบิ่งเอาเนาะ เรื่องราวของภาพยนตร์เรื่องคายอ้อ บัดนี้ก็ พี่น้องผู้ที่ อ่ายังบ่ทันได้ไปเบิ่ง ยังบ่ทันได้ไปกราบนมัสการองค์พระธาตุพนมปีนี้ งานเพิ่นก็เริ่มแล้ว แล้วก็ของวันที่ของพระธาตุนาดูนนี่ก็สิเริ่ม เริ่มวันที่แปดเออเริ่มวันที่เก้านี่บ่หรือจั่งใด นะครับงานไหว้พระธาตุ อาจารย์สมชัยก็ไปทุกปีนะครับไปก็ไปถวายกองยาว อ่าบักเล่นเต้นะเพิ่นกองยาวแห่อ้อมต้น ดอกเงินเฮาอ้อม พระธาตุพนม นะครับเป็นประเพณีอันดีแล้วก็เพิ่นก็แห่พระอุปคุตขึ้นจากแม่น้ำโขงมาไว้ อ่าพระธาตุพนม มื้อแรกเนี่ยโอ้ยคนหลาย นะครับคนหลาย คิดฮอดคิดถึงล่ะพี่น้องนะครับ เอฟ ซี สนชัยก็ บ่ได้ตอบ คอมเมนต์ของขุนพลลำเพลิน คอมเมนต์ของขุนพลลำเพลินนี่ก็ บ่แม่นว่าน้อยๆเด้พี่น้อง หลายพอสมควรวันต่อไป คอมเมนต์ของขุนพลลำเพลินนี่ก็ถือว่า อ่า ผู้นั้นก็มักผู้นี้ก็มักอืมมัก ช่องตามฮอยอารยธรรมของเฮาได้เฮ็ดขึ้นมาโดยอาจารย์สนชัยนี่ล่ะ ขุนพลลำเพลิน เป็นผู้ร้องก็เลยเอามาบันทึกไว้ ตามฮอยอารยธรรม นะครับ เบิ่งก่อนว่า ช่องตามฮอยอารยธรรมของเรานี่ก็มีผลงานเพลงของขุนพลลำเพลิน นี่ อ่า คนคอมเมนต์เข้ามาเนี่ยประมาณจัก หนึ่งร้อยสามสิบหกคน อาจารย์สนชัยบ่ได้ตอบนั่นแหละครับบ่ได้ตอบคอมเมนต์ นี่เสียงเอิ้นจากพ่อแม่นี่ล้านกว่าแล้ว พระเอกเก่าหมอลำเพลินของคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะ สนชัยก็มาอัดไว้เสียดายเสียง เอามาอัดไว้เสียดายเสียงนะครับก็เลยได้มาบันทึกไว้ กดติดตามให้แล้วนะครับผู้ลางคนเพิ่นบอกกดติดตามให้แล้วเอ่ออิหยังก่อนนี่ขอเป็นแฟนคลับอืมภาษาอังกฤษอ่านบ่ออกเด้อโรงเรียนโรงเรียนของหนูชอบมากว่าซั่นว่าขอเป็นแฟนคลับเจ้าเด้อว่าซั่นว่าพ่อใหญ่สาธุสาธุอ่านี่ก็เพิ่นก็บอกว่ามีเสียงมีเสียงเพลงนี้อ่ามักมักเสียงเพลงนี้หลายๆว่าซั่นว่าภาษาอังกฤษอ่านชื่อก็บ่ออกดอกอันนี้ก็ได้นะครับม่วนๆครับผมมักอีหลีอ่านะครับแล้วก็สายต่อไปนี่ก็แดนเซอร์คือมีแต่ผู้สมบูรณ์แท้ <laughs> ตาเด็กสมบูรณ์ตัวแดนเซอร์เนี่ยตาเด็กสมบูรณ์เพิ่นนะครับแดนเซอร์ตราเด็กสมบูรณ์คือมันเป็นบรรยากาศเก่าๆเนาะบรรยากาศเก่าๆก็นี่ล่ะหมอลำคายอ้อก็คือจั่งซี้ล่ะแต่งตัวนะครับแต่งตัวโบราณมันจะไปเข้ากับผลงานเพลงโบราณเนาะเออนะครับก็ฝากเอ่อมาแล้วมาแล้วอีสานบ้านเฮาจั่งซี้มีตั้งแต่คนชมเข้ามาเพิ่นบอกว่าเพลงนี้คือบ่ให้เข็มร้องเข็มกมลชัยอาจารย์ปู่คือบ่ให้เข็มกมลชัยร้องว่าซั่นว่าอันนี้ก็คือปู่บ่ได้ห้ามดอกแล้วแต่ผู้ใดจะไปร้องลำเพลินเต้ยหน้าเวทีอะไรก็แล้วแต่ปู่บ่มีลิขสิทธิ์โดยเฉพาะสาวน้อยเพชรบ้านแพงกับหมอลำเพลินวงสองนะครับบ่มีลิขสิทธิ์จะไปเล่นจะไปเต้ยนี่ก็เชิญได้นะครับอันนี้ก็ตามมาจากสาวน้อยมาให้กำลังแรงใจปู่เด้อมักเพลงขุนพลลำเพลินหลายว่าซั่นว่านะครับสิบ่เอ่ออ่าสิบ่ซึ้งคนร้องเสียงม่วนๆจ้าอ่าแต่อยากให้แม่ยิ่งใส่ชุดเต้นงามๆแหน่ อันนี้คือนี่แหละคือรุ่นของเขาเราหมอลำเนี่ยรุ่นของเขาเราหมอลำเพื่อนรุ่นเก่าเนี่ยนะครับเสียงดีคักครับประสันว่าขอบคุณเลยเอ่อขออาลัยศิลปินสมหมายหน่อยดวงเจริญผู้ล่วงลับไปผู้จากไปขุนพลลำเพิ่นมาแทนเอาขอบคุณกันแล้วกันนะครับความเห็นเนาะอ่าผมมักนะครับหมอลำแบบนี้แหละครับนะครับมักก็อย่าลืมนะครับให้กำลังใจกันนะครับสวัสดีครับมวลมวลครับอาจารย์ครับอืมโอ้มันหลายตัวนี่เนาะบ่ได้เปิดเบิ่งจักเทียอ่าพระเอกเก่าหมอลำสาวน้อยบ่ครับพระเอกเก่าหมอลำสาวน้อยตั้งแต่สมัยพอสงกรานต์ลำบากลำบนอยู่เนาะเนี่ยก็มีรุ่นเก่ารุ่นใหม่มาต่อยอดอาจารย์ครับแต่งโตอ่าแต่งก่อนลำเพลินให้เข็มนะครับอ๋ออันนี้อ่าเว้าเรื่องลำเพลินนี่อยู่นี่มีหลายแต่ส่วนเพิ่นจะเอาหรือบ่เอานั่นก็อ่าให้เพิ่นติดต่อมาถ้าพูดถึงว่าเข็มสิเข็มสิร้องเองหรือเป็นค่าใช้จ่ายเข็มเองนั่นก็เขาก็ยินดีเด้อ่าเพราะว่าหยังว่าที่เฮาเฮ็ดเองเฮาได้คือกันคันสิให้อาจารย์สมชัยแต่งให้นี่ก็ได้คือกันอ่าขอตั้งแต่ว่าศิลปินนักร้องประสานมาเด้อบอกนักร้องประสานมาเพลงมีหลายลำเพลินนี่ลำเพลินแท้เลยล่ะบ่มีลำอิหยังปนเลยม่วนค่ะอ่าชื่นชมนำเสียงนักร้องครับขุนพลลำเพลินก็เป็นอ่าลำเพลินเก่าเนาะหมอลำเพลินเก่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงเมื่อเคยขึ้นนะครับสมกับการรอคอยม่วนครับอ่าบ่ให้บ่ให้อุ๋งอิ๋งไปนำไปร้องไปร้องแน่ครับอ๋ออันนี้มันขึ้นอยู่กับบอสโจเด้อผู้บริหารเขาเขาได้จัดการดูแลนักร้องถ้าได้เป็นนักร้องในสังกัดแล้วเขาบ่ปล่อยซุ่มสี่ซุ่มห้าเด้ออ่าอุ๋งอิ๋งก็ต้องผ่านจากบอสโจบอสโจก็กลั่นกรองเอาก่อนลำเรียบร้อยแล้วก็จังค่อยป้อนให้ประมาณนี้นะครับเอ่อมักแบบนี้แหละครับขอบคุณครับมักแบบนี้ขอบคุณเด้อบ่มีหมอลำบ่มีหมอลำเลยครับอาจารย์สนชัยขอบคุณเอ่อบ่มีหมอลำเนี่ยคือหมายถึงว่าบ่มีหมอลำไปถ่าย เอ็ม วี กับเพิ่นก็มีตั้งแต่สมัครเล่นนั่นล่ะถ่ายกันเฮ็ดกันเล่นๆหัวๆไปซั่นล่ะสุดยอดนะครับความสุดยอดครับเอาอืมมีแต่เพลงม่วนๆอ่านะครับกดไลค์กดแชร์กันไปเนาะส่งเสริมศิลปินนักร้องกันไปพระเอกลูกอ่าพระเอกลูกข้ออืมนะครับนี่คือพระเอกลูกข้อเพิ่นว่าอ่าขอบคุณก็แล้วกันนะครับแล้วก็นอกจากนั้นอ่าถ้าบ่มีพิซซ่า เพลงนี้มันสิว่าบ่มีพิซซ่าชาบูนั่นลูกไปกินเขานั่นเขานี่เพลงอยู่ในเพลงนี้มันมีกะพูดถึงว่านั้นมันจะเป็นเนื้อหาสาระ เกี่ยวกับเปรียบเทียบว่าพออยู่บ้านจำแตะปลาแดกถ้วยเก่าลูกกับเขา ไปกินชาบูกินพิซซ่าแนวนั้นแนวนี้เทียบกันไปนะว่าไปไกลๆแล้วให้คิด คิดฮอดพ่อคิดฮอดแม่แน่ไปประมาณนี้ล่ะ อันนี้คือการเขียนเปรียบเทียบให้ลูกหลานฟังก่อนนี้แล้วไปอยู่เมืองนอกเมืองนาก็ดีไปอยู่ไสก็ดีให้คิดถึงบ้านถึงซองประมาณนี้ล่ะ นะครับเอาอาจารย์สนชัยตอบบ่หมดดอกมันเพราะมันหลาย นะครับตอบตอบบ่หมดเพราะมันหลายส่วนก่อนลำเพิ่นของอาจารย์สนชัยก็มีคือกัน นะครับแต่มันจะบ่ถึงหู ผู้สร้างสรรค์นักร้องมันจะบ่ถึงหูปานใดดอกเพราะว่าเฮาก็อายุหลายแล้วเฮาแต่งได้ส่ำนี้สัมผัสก็ได้ส่ำนี้เรื่องราวก็ได้ส่ำนี้ ถ้าคิดว่ามันดีมันม่วน นะครับผู้ใดอยากได้ก็ติดต่อสอบถามมาเบอร์อาจารย์สนชัย ศูนย์หกหนึ่ง หกเก้าหนึ่ง ห้าสองสองแปด ติดต่อสอบถามมาก็แล้วกันนะครับ ศูนย์หกหนึ่ง หกเก้าหนึ่ง ห้าสองสองแปด นะครับหมายเลขโทรศัพท์หมายเลขนี่เนาะ คำแล้วบัดที่นี่ก็ได้ พอสมควรเติบแล้ว นะครับกับคงสิ ทักทายกับ เอฟ ซี ส่ำนี้นะครับมีอันใดก็ อ่าเม่นเข้ามาเดี๋ยวสิตอบเม่นนะครับโอกาสต่อไปเดี๋ยวสิตอบเม่น อ่าเปิดเดี๋ยวเปิดไฟถ้ำก่อน นะครับเปิด เปิดเรียบร้อยแล้วไฟถ้ำ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ กา คงเสียไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อนะครับเดี๋ยวจังค่อยคุยกันใหม่คลิปต่อไปเนาะ ก็ขอบคุณทุกท่านทุกคน เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนอย่าลืมสนชัยอย่าสลืม เนาะนะครับ อ่าเป็นจังไดอย่าสไลเสียถิ่มสนชัยคนเก่าเด้ออย่าไปละเผาเสือเมื่อไปย่องผู้อื่นดีเพิ่นว่า นะครับ จังใดก็ฝากกันเอาไว้ในฮักกันไว้ดีกว่าสร้างกันยาวๆไว้คือสายโทรเลข ยามมันเกิดเดือดร้อนยังสิได้เพิ่งพาเพิ่นว่าเนาะเอาเป็นว่าคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ